วันนี้สามกันยานะครับ มาดู วันนี้วันชงเดือนนะครับ เอียงซิมชง ก็งดการใหญ่ งดการใหญ่ตรงนี้ก็ไม่ได้ให้ทำอะไรแล้วรื้อบ้านได้ครับ ส่วนตรงนี้ วันนี้จำได้นะครับ วันนี้ห้ามเยี่ยมใครนะครับกะเอียง ดูปฏิทินอีกเล่มนะครับ เล่มนี้วันที่สามวันศุกร์ ก็วันกะเอียงนะครับ วันกะเอียงนะครับวันนี้ห้ามเยี่ยมไข้นะครับ ห้ามซ่อมแซมเตานะครับ รวมถึงเตาแก๊สด้วยนะครับ เกี่ยวกับ สุขภาพ หนังสือคัมภีร์เหียบกี่ ก็วันนี้ไม่ทำอะไรครับ หนังสือหลิงซูวันนี้ก็ไม่ทำอะไร ต่อวันพรุ่งนี้นิดหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้วันที่สี่ อิกเบ้าก็ห้ามเยี่ยมไข้นะครับ ช่วงนี้โควิดไม่เยี่ยมอยู่แล้ว